เห็นนั่น เขาบอกว่าจะมีพายุฤดูร้อนนะครับ ก็เลยมาเสริมเนี่ย ดึงไว้ทั้งสี่มุมก่อนนะครับ เพราะยัง ยังไม่ได้ต่อเติม ช่วงนี้กำลังเข้าเวรกะเช้าอยู่นะครับ ก็เลยมีเวลาแค่เลิกงานมา วันสองวันก็นู่นครับ ลุยหากับข้าวหาแนวห่อข้าวนะครับ ก็ได้ปลาทอดปลาปิ้งปลาป่นอยู่กับไข่แหน่อยู่ มื้อนี้เป็นเมื่อยๆครับ ก็เลยแก้จักหน่อย เอาเด้อพี่น้องทางใดก็ได้ นี่แหละ ก็ทำที่วางของนะครับ ก็สิปิดเอี่ยมจักหน่อย เที่ยฝนสาดนะครับ ก็ประมาณนี้ เปลี่ยนก็สิบ่พอ เดี๋ยวจั่งคิดหาเอาครับ ปูบ่ทันได้ปูอยู่พู้น นอกซาน บรรยากาศดีดี สิได้เอาไม้ไผ่ล่ะคือ <laughs> เอาเปลี่ยนอยู่เถียงมาว่าหั้นบ่ถึง ก็จะได้ใช้ไม้นะ ไม้ไผ่ที่แก่ๆนะครับ ที่มันยังไม่แก่มากแล้วก็เอาไว้ให้เขาออกหน่อนี่ ปีนี้นะครับก็เห็นเยอะอยู่ต้นแก่ๆนั่นครับ ได้หลายเติบเลยครับต้นนั้นก็ได้ คือสิบ่ได้สับฟากนะครับ ปูแบบนี้ล่ะ จึงสิแข็งแรง อาจจะเฮ็ดบันไดลงไปพู้นนะครับ เล่นน้ำบกเร็วคักน้ำ เนี่ยแป๊บเดียวพู้น ก็เปิดน้ำใส่ต้นไม้นะครับ ก็บ่ค่อยช่วงนี้บ่ได้เปิดลงสาจักหน่อย เดี๋ยวก็เข้ากะบ่ายแล้วก็จั่งดูแลไปนะครับ จั่งปล่อยจั่งเบิ่ง ปลาเมื่อวานก็ปลาข่อออกโดดออกหลายอยู่ครับ เหลืออยู่ดอก ได้ไปก็สี่ห้าตัวอยู่ ข่อ ก็ประมาณนี้นะครับผม อันผู้ว่าสิมาเอาผักตบก็มาเอาโลดครับพู้นกองเต็มอยู่พู้น ประมาณนี้ครับ หาวเด้อล่ะ อั่นเพิ่นเห็นนั่นฟ้าเห็นฝนมืดครึ้มก็ได้ โอเคครับผม